สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาการงานอาชีพนะคะ ในวันนี้คุณครูมีคลิปเรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือช่าง มาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปให้จบ ศึกษาหาความรู้ให้ได้มากที่สุดจากคลิปนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาในคลิป นักเรียนจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ในการใช้เครื่องมือช่างทุกประเภท จะต้องมีความระมัดระวังในการทำงาน เพื่อความปลอดภัยทั้งกับตนเองและบุคคลรอบข้าง โดยการใช้เครื่องมือช่างอย่างปลอดภัย จะมีวิธีการดังนี้ 1. ศึกษาวิธีการใช้งานเครื่องมือช่างก่อนนำมาใช้ 2. ทำการตรวจสอบเครื่องมือก่อนใช้งาน หากมีการชำรุดต้องซ่อมแซมทันที และไม่ควรใช้เครื่องมือที่เป็นสนิม เพราะอาจเกิดอันตรายได้ หากเครื่องมือที่ชำรุดยังไม่สามารถซ่อมแซมได้ทันที ให้ติดป้ายชำรุดไว้ที่เครื่องมือ และไม่นำไปใช้ จนกว่าจะซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงจะนำไปใช้ได้ 3. แต่งกายให้รัดกุมเพื่อความสะดวกต่อการเคลื่อนไหว หากผมยาวให้มัดผมให้เรียบร้อย 4. ระมัดระวังคนรอบข้างและใกล้เคียงขณะที่ใช้เครื่องมือ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น 5. ไม่หยอกล้อกันขณะปฏิบัติงาน เพราะอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุในการทำงานได้ และ 6. หลังใช้งานต้องเก็บเครื่องมือให้เรียบร้อย ไม่วางเกะกะตามพื้น โดยควรมีกล่องสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อความสะดวกต่อการเก็บรักษาและหยิบนำมาใช้
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูคลิปจบแล้ว เข้าใจและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้ใช่ไหมคะสำหรับงานวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปเครื่องมือ อุปกรณ์ในงานช่างมาคนละหนึ่งชนิดนะคะ รูปอะไรก็ได้ ชนิดใดก็ได้ที่เราได้เรียนมา จากภาพตัวอย่างที่คุณครูมีให้ นักเรียนสามารถนำไปวาด และเขียนชื่อ บอกอุปกรณ์ที่นักเรียนวาด พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นถ่ายรูปแล้วส่งใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ